สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้มาตามแนวทางเลขซองล่างครับผมเนาะ ซองล่างอย่างเดียวงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่06ครับผมเนาะ06 04เข้าไป06เลยพี่น้องเด้อ เนาะเลขซองล่าง เนาะเอางวดนี้รอติดตามไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ขอให้เฮงๆปังๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะสำหรับ ตัวเลขแนวทาง ซองล่างครับผมเนาะเดี๋ยวเป็นยังไง รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ มาแล้วครับผมมาแล้ว ใครที่รอซองล่างครับผมเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วพูดยางมาแล้วครับ ล่างอย่างเดียวเซียนขุนไกร เป็นจังไดพี่น้องสิ้นสุดการรอคอยครับผมมาแล้ว เฝ้าขายมั่นพี่น้องเฝ้าขายมั่น
เดี๋ยวสิบ่ทัน
เดี๋ยวสิบ่ทันกัน ล่างอย่างเดียว เนาะใครที่รอคอยงวดที่ผ่านมาก็60 40ออกตัวกลับมีงวดที่ผ่านมาออกตัวกลับพี่น้องแต่ว่าก็ยัง ล่าง
ไปทางไหนล่ะ
เอากำลังขึ้นมาครับผม
โอ้บังป้า
เอามาแล้วพี่น้องเนาะ ไปที่รอคอยครับผมเนาะซ่องล่างมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เป็นยังไง โอ้โอ้
เบิ่งครับนี่
หมูปลามาแล้วอ้าวเฝ้า
มาเลย
เฝ้า ขุดมันไปขายเตี้ย
เออ
ว่ามันเน่าแล้ว
มันสิเน่าถิ่มก่อน มันสิบ่ได้ราคา
เออ
มาแล้วมันเน่าไปเรื่องบาทแล้ว
แล้วว่ามันสิเฝ้าออกไปขายแล้วไปทุ่มใส่เลขเท่านี้อยู่นี่
สองอย่างนะ
ทั้งสองอย่างเลย
โอ้
ที่เด็กกันเนี่ย
เออ
โอ้ตั้งใจว่าเอาไปขายซื้อเลขโดยเฉพาะเลย
เออ
ว่าตัว
เอาคนถามมันนึงถึงเถื่อนแล้วดิอะดิคนถามแล้วดิอะดิ
ตายบ่ว่างนี่
บ่ว่างเนาะ
เห็นในละเฮ็ดงานเนาะ
เป็นอะไรอิสราเอลเฮาเป็นอะไรยังคือเก่าบ่
ที่โตแล้ว
ฮะ
ที่โตแล้ว
ย่ำแล้วบ่
บ่ทันจำแล้วแต่ถึงท่านได้คำ
บ่ได้คำ
บ่ทันได้
ลูกน้องเขาตื่นอยู่
โอ้ลูกน้องบ้านตื่นอยู่
บ่
เออคือว่าเพิ่นเว้ากันเวลามันบ่ตรงกัน
เออแม่นแม่นแม่น
อิสราเอลพี่น้อง เนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาให้เพิ่น ได้ยินข่าวว่าได้มาไปได้มาแล้วแม่นบ่
มาเต็มแล้ว
ล่างอย่างเดียวนี่
เออ อันไหนคือล่างอย่างเดียว
ฮะ
อันไหนคือล่างอย่างเดียว
ซองล่างเดียวนี่เด้งวดที่ผ่านมาเอานี่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาจังซี่พี่น้อง
โอ้ โอ
เอาก้ลับดิ
เอาอันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่ครับผม
ต่อออกเป็นตัวกลับ
แต่เป็นออกตัวกลับ นะครับเนาะ6040
อ่า
ออก06
อ่า
2 เม็ด
อื
เท่านั้นครับ FC ครับผม
มีสามเมตรเดียวเมตรนึงมันออกแล้วว่าเอา20เท่าก่อน
ม
โอ้โอ้เพื่อนให้มา3
เนาะ
เม็ดคือ 20 60 40
20 ก็ถิ่ม
ตัดทีมออกไป20นี่
นี่สองตัวเขาหรอ
โอ้
เพราะว่างวดก่อนมันออกไปเลยเด้
มันออกแล้ว
อ่า
เอา
ตัดออกก็ได้เหลือหน่อย
เนี่ยสองตัวของคู่เนี่ย
เออ
เป็นจังไดที่ไปที่มาซ่องลางบ่ให้ฟังดูเพิ่นได้มาจังไดเพิ่นถือจักงวดจักหยังแล้ว
คือกันล่างสี่งวด
ลางสี่งวด
บนงวดนึง
เอ้าลางนี่แต่ว่าเคยไปออกบนอยู่บ่
โอ้
ต้องเก็ตได้ครับก่อนเนี่ย
โอ้ ร้อยร้อยร้อยขึ้นบน
อืม
อืมฮะ อ่า คือเขาเจ้า
อืม
ประมูลมาบ่ซ่องนี่นี่จังได
อยู่บ้านนะ
ซื้อมา
โอ้
โอ้เขาเจ้าซื้อมาต่างหาก
เขาเจ้าพ่อเงินเขาเจ้ามาเข้ามาสิเนี่ย
โอ้เขาเจ้าพ่อเงินแล้วเขาเจ้าได้ให้มาซื้อ
เจ้า
เขาเจ้าซื้อจนพ่อแล้ว
ตัวเหี้ยหมดแล้ว
โอ้จนเอียะ
อ่ะเอาจังไดเจ้าจังไดมาบาดนี้
เออ
ขายของพอกันนี่นะขายผักงาวนะ
โอ้
อืม
ไปขายของพ่อกันข้อเดียวกันได้คุยกันได้คือข้อ
มัน ตะกอนเขาจะเอาเมานะ
โอ
โอ้
เขาจะถือว่าให้เปลี่ยน
้
โอ้
กันนะ
หมายว่าเปลี่ยน เออ
เขาจะได้ไม่ให้เข้ามาเขาเลยไม่เขาอีกนะ
เออเออ เออต่างคนต่างให้กันยื่นให้กันซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวกัน ที่เพมันอะไรกันนะ
ก็เลย มีสิ่งแลกเปลี่ยนเล็กน้อย
บ่แม่คือว่า
อืม
ต่างคนหักกันและให้กันที่ดอก
โอ
ค้นข้อเดียวกัน
ต่างคนต่างหักกันครับพี่ผมมีหยังกับแบ่งปันกัน
อ่า
กินกันนะ
คิดน้ำกัน
เขาเจ้ากับเบิงคือกันเขาเจ้าก็เคยถือน้ำเฮา
เออ เออ
เขาเจ้าได้แนวทางดีๆมากเขาเจ้าก็มาแบ่งปัน ความหมาย
อืม เออ
นั่นละ
อืม
เอา เพิ่นว่าจังไหนเนี่ย ฮะ
เหมือนนั่นแหละ
เพิ่นว่าจังไหนเนี่ยเพิ่นให้มาเพิ่นว่าคักบ่งวดนี่
เออ
บ่รู้แล้วพี่มาแต่เอาตามไม่ทันเลยมันขับขับไปตามนั้น
ฮะ
ตามมัน
ซื้อตามนั่นละ
ขับขับไปนั่น
ข้าวบ่ค่ากระไรวะที่
บ่รู้
เออ
ผมมาเอาแต่ตัวนั้น
เออ
เออบ่รู้บ่ทราบ
บ่
แต่ว่าให้มาตัวใดคือทุ่มตัวนั้น
คือตัวนั้น
อ่า
อืม
ไม่ว่าประตูกลับดอกเพิ่นว่า
เฮ้
บ่ต้องกลับ
เอ้าคือเจ้ามาหันมันสิกลับอยู่
ไม่ได้บ่กลับเพิ่นว่า
งวดนี้
งวดนี้ เออ
ไม่ได้บ่ต้องกลับเพิ่นว่า
โอ้งวดนี้บ่ต้องกลับ
บ่เสียเงิน
เปลืองเงิน
เอาก็ระวังไว้ในตัวพี่น้อง
เออ
งวดว่าหัน ให้มาก็ยังกลับเด้
เออ
ก็บ่รู้แล้วเพิ่นว่าจังซี่นี่
ฮะ
บ่ให้สิ
เออเพิ่นว่าเพิ่นบอกสิว่างสิ
เอา
บ่ต้องกลับเพิ่นว่า
บ่ต้องกลับ
โอ้
โอ้
เนี่ยมันสิเป็นหลายกัน
เออ
อืม
กลับมันระเบิดไหลาย
เออนะที่แล้วมันนะ
เออ มั่นใจขนาดนั้นนะครับ บอกจนบอกว่าบ่ต้องกลับล่างอย่างเดียวนะครับได้สิครับผม
อืม
เป็นซองล่างนะครับเนาะ
ไม่บ่กลับเด้มันบ่กลับเด้บ่ติด
ฮะ
บ่กลับไปกัดบ่กลับเลยครับ
เพิ่น
โอ้บ่กลับคือกัน
บ่
มั่นใจแล้วจนบ่กลับเลย
บ่
60กับ40นี่บ่ต้องกลับเลย
บ่กลับไปออกสนุก
ออก06โอ้
ก็จะบ่กลับไปเสีย
โอ้คันออกตัวกลับนี่บ่ถึกเลย
เนาะ บ่
ว่าเอา
เนี่ย
เอา FC ฟังคักๆ
พระเจ้าถือมาจนพอแห้งมันบ่ความหมายนี่
เออเสร็จแล้วเขาจะได้ผู้แทนแล้ว
ได้จนเอียะแล้ว
เขาจะซื้อมาแล้วจะ
ซ่องนี่ซื้อมาแม่นบ่
ซื้อมาตัว
แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อ
บ่แล้วเขาจะตกกันซื้อ
เขาเจ้าเหลือตน
แบ่งปันกันอยู่
อืม เออ
เอาอันนี้เป็นซองล่างครับ FC ครับผม
เพิ่นเน้นมาบ่ต้องกลับแม่นบ่
บ่กลับ
ไม่ต้องกลับ
อืม
ถ้าฟังเบิ่งครับเนาะ FC ครับ
มาคู่ได้เดียวคู่นั้นเนี่ยธรรมดาแล้ว
โอ้ ขึ้นเจ้าขั้วมั่งอีก
อืม
เอาเข้าใจเขาซื้อมามากบ่ซื้อแต่เนื้อ
อ
รับตัวเดียวตัวเดียว
เออเออื
ม
ให้บางคนได้เดียวกันนั่นแหละ
เออ
มีสามคู่พี่น้อง
อันนี้ซองล่างครับพี่ครับผม
เพิ่นเน้นพิเศษได้บ่ มีพิเศษมาบ่
บ่
ฮะ
บ่อะไรนี่เอาทำมัน
โอ้เอามาตามอันนั้นเลย
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
มักกะซื้อเอาแต่สบาย
อืม
โอ้
โอ้เอาล่างอย่างเดียวพี่น้อง ล่างอย่างเดียว
ครับ มักกะซื้อเอา บ่มักกะพานคนว่า
เอางวดที่ผ่านมาออกตัวกลับแต่พี่น้องเด้อให้มา60ออก06ครับ
ครับ อันนี้คือเน้นล่าง
ล่าง
ครับผมล่างอย่างเดียวนะครับเด้อ FC ครับผม
อืม
เอาซ่องล่างไปก่อนเนาะครับเนาะ
มักคู่ใดเอาคู่นั้นแหละ
โอ้
เออถือใจคู่ใดให้เอาคู่นั้น
เราก็จะให้มัน
แต่ว่าตามที่จริงสามคู่สามหางนี่
ครับ
ไม่ต้องกลับ
บ่
แล้วก็เน้นล่างด้วย บ่หลายดิพี่น้อง
สามคู่
อ่า
เขาจะเพิ่นมาเบิ่ง FC เบิ่งเพิ่นมักคู่นั้น
เออ
เออมันขึ้นอยู่กับวาสนาเนาะ
ใจให้มันใจมันนะ
เกิดคนให้โอ้ยคนก็เสียไว้เบิดนี่ตัวเนาะ
ใจ
เออ
อยากกันเลย
อ่า
เพราะว่าขั้นเดียวไว้ตัวนึงก็สิได้ตัวนึงอีกอ่ะ
อ่า
ว่าไว้ง่ายลูดห้าไปเลย
อ่า
หมอเอารับตัวนะ
เอาสามตัวนี่ละโอ้
อื
เพิ่นพ่อหาอะไรแล้ว
ม
เออ
หมื่น
เออบ่เบิดพ่อหาร้อยดอกว่าสั่นครับได้เงินหมื่นว่าสั่นว่า
เออ เออ
ตะโล10 บาทไป
เออ
เออ โอ
เออ้
เอาอันนี้ซองล่างได้อเพียงเด้อซองล่างครับผมเนาะ
อืม อืม
เจ้ามักเป็นพิเศษวะ มีตัวมักในใจเป็นพิเศษบ่คันเป็นคันอ่า
ค่อยบ่ ค่อยว่ะ 65แหละเขามัก
ฮะ
65นี่
65
จะมักตัวนั้น
เขาก่อนมันก็เขาก่อนมันศูนย์นี่บ่
อ่า
ศูนย์นี่เขาก่อนมันก็ตีมันเป็นเขาก่อนมันเป็นหกบ่ 06มันประมาณตีมันเขาก่อนมันเป็นศูนย์บ่ตีมันเป็นหกบ่
อ่า
มันในว่ามันไม่ว่าเป็นหกแล้วกลับมาหลักสิบนะ
โอ้งวดก่อนมันออก06
หกตัวหกอย่างนี้
อืม
มันนี่หายอันหกอย่างนี้ศูนย์อย่างนี้บ่หายอย่างนี้บ่
เออ
ไว้ว่ามันหกหลักสิบไว้ว่าเป็น65นั่นแหละ
โอ้
ไปมัก
มัก65
โอ้ ส่วนตัวเซียนเพิ่นสิมัก65หลายเด้อพี่น้องเด้อ
หกห้า
อืม
เพราะหกก็แท่นศูนย์นี่
อ๋อ
เอาติ๊กให้เพิ่นแหน่ คันตัวมักส่วนตัวของเจ้า แต่ว่าเลขซองเพิ่นก็ให้มาสามชุดนี่แหละพี่น้อง
วงกลมเลย
จะให้เน้นๆหนักๆ ส่วนตัวเซียนเพิ่น เพิ่นมักตัวนี้
เออ โอ้ อ้าว สามถูก ตัวเน้นๆนะครับเด้อ
คือเน้นๆหนักๆก็ว่าได้พี่น้อง
ครับ 65 เพิ่นมี 95 เด้บัดนี้
บ่ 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 เพิ่นบ่
บ่เอา บ่ของเพิ่น
บ่ให้กลับแม่นบ่
บ่กลับ ไปใส่ตรงๆเลย ซื้อๆไปเลย
โอ้ ตรงๆไปเลย
บ่ถือ บ่ถือเลย
เออ บ่ถือก็คือบ่ถือ
เออ
ครับ ครับ
ถือก็ดีตัว บ่ถือเราไปจ้ะ
เออ บ่ถือซื้อไหม
งูนาหมดแล้ว มันเสียเงินหลาย เสียเงินหลาย
เออ เอา คนบ่อยากให้เสียเงินหลายครับพี่ครับผม คันถืกเอาถืกโลด
มันถือเราไปจ้ะ
เออ แคปหน้าจอไว้สำหรับ
เอามาพี่น้องกันแล้ว
ซองล่างนะครับ
ซองล่าง
ล่างอย่างเดียวครับพี่ผม
เออ แต่ว่าอิสราเอลเจ้าบ่ทันได้ หลังจากเขาเจ้าให้เลขมา เจ้าบ่ทันได้คุยอีกแม่นบ่
บ่แลง
โอ้ มื้อแลงอีก เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันตื่นตอนนี้
ตื่น ตื่น
โอ้
โทรศัพท์บ่มานำ
อ๋อ
เอาโทรศัพท์ก็บ่ได้มานำพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าประมาณเที่ยงคืนเนาะ
บ่ ประมาณเที่ยง เที่ยงบ่ายๆแล้วมันมาแล้ว
บ่ายๆนี่
โอ้
เพราะว่ามันข่อย มันเอาโทรศัพท์มานำ
อ๋อ
เอา
เดี๋ยวต้องเอาออกมา
เอาพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นนี่เอาซองล่างไปซะก่อน
ครับผม
เนาะ ฝากตอนเอฟซีทุกผู้ทุกคน
ครับ
มักกะจัด ขัดกะผ่าน
ก็ให้ว่าอิสราเอลเฮารอบายๆ ให้เขาเจ้าตื่นก่อน
เดี๋ยวมันโทรบอกไปดอกว่ามันไปไปโทรศัพท์เอามานำเนี่ย
โอ้ ต้องกลับไปเอาโทรศัพท์อีก
เออ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ สิ้นสุดการรอคอย
ครับ สำหรับซองล่างเนาะ
ซองล่าง
ครับ
ล่างอย่างเดียวพี่น้อง ขอบคุณเซียนเพิ่นหลายๆครับผมเนาะ เพิ่นจะได้ไปทำงานต่อได้พี่น้องเด้อ
ครับ
สุขๆมันๆ ลำๆเรื่อยๆครับผม